เอาละฮะสวัสดีไทยเจ้าถัดปั่นท่าที่ผมนี่เราก็กันเจนแค่ผมและตอนนี้ก็อยู่ที่เว็บเดียวเกมเจ็ดเจ็ดผมเว็บนี้ผมนี่มีโปรโมชั่นมากมายผมสมาชิกหน้าใหม่เข้ามาสมัครบอกเลยผมมีโบนัสให้จุกๆผมเพราะโปรโมชั่นเพียบ add ไลน์ไปผมหรือใต้คอมเมนต์ของเราผมปักหมุดให้แล้วได้ผมนี่ดูกันอยู่ชี้ๆแบบไปเว็บนี้ยืนดึกเลือกการแตกผมหมุนอะไรก็ได้จะได้กระบึบบ้าเพราะไปสล็อตเว็บตรงนั่นเองผมผู้คุยดูกันอยู่เอาเรื่อง และตอนนี้เกมผมนี่ชาวแอสการ์ดเนี่ยผมพูดแบบว่าอย่าโดนชาวแอสการ์ดช้อนเข้าที่หน้าของค่ายพีจีผม อยู่ด้วยกันอยู่ไม่แนะนำให้ใครทำตามผมแล้วโชว์ความมาเธอนะครับพูดด้วยกันอยู่เว็บนี้ยืนดึกเลือกการแตกแวะผมไม่ว่าจะฝากจะถอนเท่าไหร่ได้ครบทุกบาททุกสตางค์แน่นอนพอเว็บปั้นคงสุดๆโอ้ยไม่ต้องห่วงสุดจริงๆเว็บนี้การันตีนั่งก็ดีตีเราก็มีกำไรไป วันนี้ตั้งจะเอาให้สุดไม่สุดไม่ออกผมโอ้ยแบบว่าอย่าโดนหรอกว่าชาวการหรือลุงคอช้อนเขาที่หน้าผมนี่อยากโดนผม ไปผมชี้ๆแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนถือว่าเซิร์ฟบอมเว็บนี้ผมบอกเลยผมโอ้โห หุ่นอะไรก็ไงจะอะไรก็บึ้มบ้ามาได้ยังไงคือฮะแปลสัตว์อย่าบอกนะว่าเส้นยอถูต่อต่อคอใส่ใครยังไงโอ้ย เฮ้ยใจวายเล่นเกมแนวรุ่นโอ้ยใจเต้นตุ๊บตุ๊บไป นี่เบสสองร้อยห้าสิบไปเลยผมหมุนเอ็กเล็กพอผมบากเว็บนี้ใส่เท่าไหร่ก็ใส่ผมพอหรือไม่เท่าลุงนี้โอ้ยลุงนี้นะใส่เยอะไม่เอามาดิ เอาหน่อยอะไรก็ได้ scatter มาก่อนหรือช็อตเดียวเหลืองไปทีผมโอ้ย อันนี้ก็ไม่ใช่เกมใหม่ล่าสุดเท่าไหร่ผมโอ้ยแต่ก็เกมใหม่อย่างดีครับผม ไม่ว่าจะเกมไหนมาเว็บนี้บอกผมแตกง่ายทุกเกมผมบอกเลยโอ้ย เอาหน่อยไปเรื่อยๆผมยังไง เสร็จหยอกมาดิ คูณสามแล้วคิงมาคิงลงสวยดิแจ๋วดิ ยังไงคูณหกแล้วชิชิโอ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยสองผมไปต่อผมวันนี้ตั้งใจเอาให้สุดไม่สุดไม่ออกผมบอกเลยผมโอ้ยเอาให้คาที่นะผม เซ็ตหยอเซ็ตหยออยู่ใส เรื่อยๆผมไปยาวๆผมโอ้ยบางเว็บนี้ใครที่ติดตามจะรู้ดีผมเว็บนี้ผมโอ้ยหมดเท่าไหร่ก็มีอยู่ที่ว่าจะมากจะน้อยจะมวยจะเหล็กหรือเวลามากเวลาน้อยแค่นั้นเองผมโอ้ย add ไลน์ไปผมหรือใต้คอมเมนต์ของว้าผมนี่ปักหมุดให้แล้วได้ผมรู้กันอยู่ยังไง เอาหน่อยเอาหน่อยชี้ๆแป๊ะหัวมาทางกระดาษแล้วยังไง ยังไงโอ้ยเก่งแล้วเก่งอีกวายมาแจ๋วดิเต้นหยอคูณหกโบกไปดิ ลุงมาแล้วลุงมาแล้วยังไงโบกไปดิคูณสิบอีกโอ้โหแบตจะโวยอะไรครับเนี่ยโอ้โห สุดจัดนะบอกแล้วผมโอ้โหจอดเดียวรู้เรื่องผมปัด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 ไม่ล่ะดึกเบิร์ดึกพาเจ็ดร้อยผมพูดไปต่อ ของกำลังขึ้นเป็นไงผมใครไม่โลภมากก็พอได้เลยผมนี่แต่ขึ้นเชื่อผมต้องเอาให้สุดไม้สุดไม้ออก เป็นไงผม เว็บนี้เกมนี้ตอนนี้แตกนิ้วมาปุ้นปุ้นยังไงลุงมาแล้ววายมาแจ๋วดิทางน้ำมาคุณเจ็ดแจ๋วยังไงไป ช็อตเดียวเลยไปดิ เออแม่จุกโวยสุดจับระบอกผมโอ้โห พันลุยร้อยหม้อมาเสิร์ฟหัววัดอีกเจ็ดพันหกผมอุ้ยแม่จุกโวยพอเลยผมโอ้โหไปตอนกันดีกว่าผม คันมือคันมือขอช็อตเดียว ยังไงช็อตเดียวแจ๋วดิ ขอช็อตเดียวเพิ่มอีกโอ้ยไปต่อขอให้ช็อตหลักพันพอ ขายไม่โลภมากก็ออกได้เลยผมมีกำไรผมนี่แต่ผมต้องเอาอีกสักหน่อยมันแตกง่ายผม แตกง่ายต้องจัดต่อมาดิช็อตนี้หรือเปล่ามาดิโบ้งดิยังไงแจ๋วดิไปก็มีแจ๋วนะโอ้โหไปเจ้าโบ้มาแล้วผม คิวคิวลงช่องแรกหน่อยโอ้โห รางวัลก็โตโตมาผมดีแล้วโอ้โหขอช็อตนี้เดินไปที่เป็ดจุกโวยอีกหนึ่งหมื่นหนึ่งพันผมโอ้โห ไม่พอก็ต้องพอผมโอ้โหยอดบาทไทยเข้ามาไปแป๊บเดียวมีกำไรไปหลากหลายหมื่นเลยผมโอ้โหสุดจริงๆผมเว็บนี่ผมยืนหนึ่งเลือกการแตกของแท้ผมโอ้โห add ไลน์ไปผมหรือใต้คอมเมนต์ของเราผมปักหมุดให้แล้วได้ผมนี่เว็บนี้เกมนี้แตกดีผมนี่ต้องจัดต้องจัด สุดจริงๆผมโอเคผมขอพอแค่ดีกว่านี่จะไปจัดเกมอื่นต่อผมแบบว่านี่แตกง่ายเกินจะไปจัดแบบว่าเกมอื่นที่แบบไปผมโอ้ยอะไรกันอยู่อ้าวเรื่อง